กวักมรกตขยายพันธุ์ง่ายแค่แช่น้ำ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ Tawan Janjao farm วันนี้จะพามา ขยายพันธุ์ ต้นกวักมรกตนะครับ ที่เป็นเขียวๆแบบนี้นะครับผมไม่มีเป็นแบบด่างนะครับ มีเป็นแบบพันธุ์เขียวดั้งเดิม รุ่นเก่าๆนะครับ วิธีนี้ ต้นนี้ครับเขาจะขยายพันธุ์ง่ายง่ายมากเลยนะครับ โดยการเราเอาต้นพวกนี้ ไปแช่น้ำ ก็เกิดเป็นต้นใหม่เป็นกอใหม่ได้แล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจะใช้ทั้งทั้งต้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัด ที่โคนด้านล่างเลยนะครับ เพื่อให้ติดส่วนรากมาด้วย นะครับ แบบนี้ วิธีนี้จะ ออกรากไวแตกหน่อไว กว่าเราตัดส่วนใบไปชำนะครับ เห็นไหมครับ อันส่วนที่เป็นรากที่ติดมาแบบนี้เราตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ อันนี้มีติดหน่อ เล็กๆมาด้วยนะครับ ก็เอามาด้วยนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไม่ค่อยเน่านะครับ ไม่ค่อยตาย นะครับ เพราะเขาจะ เป็นง่ายมากนะครับ เราหลังจากที่เราตัดมาได้แล้วแบบนี้นะครับ เราก็ไปทำการล้างน้ำนะครับทำความสะอาด ผมตัดมาหลายๆ หลายๆแบบนะครับ อันนี้แบบที่ว่าไม่ติดส่วนโคนไม่ติดส่วนรากเลย นะครับ ตัดมาเป็นเห็นไหมครับ เหมือนได้มาทั้งก้าน ขาวๆแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่า บางท่านใช้ใบส่วนเนี้ย ตัดเป็นข้อๆแล้วก็ไปชำก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวว่างเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับ หลังจากที่เราตัดมาแล้วอะเราก็ทำการล้างให้สะอาดนะครับ เพื่อจะได้ไม่ เวลาแช่น้ำจะได้ไม่มีฝุ่นผง เยอะนะครับ ก็ล้างทำความสะอาด ในส่วนโคนที่อยู่ในดินนะครับ อันนี้มีทั้ง หน่อเล็กๆโผล่ขึ้นมานะครับ ถ้ามีแบบเนี้ย จะไวเลย เขาจะแตกหน่อแตกรากไวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราตัดมาส่วนที่ไม่โดน ไม่โดน ส่วนโคนเลยนะครับ ก็จะช้าหน่อยแตกนะครับ ออกรากแล้วก็เป็นลำต้นออกมาได้เหมือนกัน นะครับ หลังจากเราล้างเสร็จก็หาโหลนะครับ พอดีอันนี้ผมมีโหลเป็นพลาสติกนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ใส่น้ำ ประมาณสัก สักห้าเซนก็น่าจะพอนะครับโดยประมาณนี้นะครับ ดูตามในคลิปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอ สูงจากโคนมานิดหน่อยนะครับ ก็พอแล้วนะครับ แล้วภายในหนึ่งเดือนถ้าน้ำแห้งลงมาเราก็ หมั่นเติมเอานะครับ ก็เอากิ่ง กิ่งหรือต้นเนี่ยครับ กวักมรกตลงไปแช่น้ำเลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็วางทิ้งไว้ที่ร่มลำไรนะครับ พอมีแสงเข้าบ้าง กวักมรกตแบบนี้นะครับ เขาจะบงใบเขาจะไม่ไม่ร่วงเลยนะครับ จะอยู่สภาพแบบนี้ ตลอดเลยจนกว่าเขาเกิดราก แทงหน่อออกมา ถึงเราวางไว้แบบนี้เขาก็ยังเจริญเติบโตต่อนะครับ แต่พอไม่มีอาหารก็จะช้านะครับ หลังจากที่ผม ทำน้ำทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เรามาดูกัน เห็นไหมครับ ที่ โคนรากออกมาเต็มเลย นะครับ จะง่ายมากนะครับสำหรับกวักมรกตในการขยายพันธุ์นะครับ และใบเห็นไหมครับ สังเกตไหมครับ ไม่มีร่วงเลยนะครับ บางต้นก็ยังยังไม่ไม่แตก ไม่แตกรากนะครับ ก็เดี๋ยวเราดึงมาดูกันนะครับ อย่างเช่น กิ่งนี้ อันนี้นี่คือมีหน่อ แล้วก็ เราตัดรากในในต้นคลิปที่เรา ตัดมานะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้จะ ออกรากไวนะครับ แตกหน่อไว แบบนี้เราก็ไปลงปลูกลงลงชำใส่กระถางได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ที่เราตัดติดโคนมาจะออกรากไวนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู กิ่งที่ ไม่ได้ตัดติดโคนเท่าไหร่นะครับ อันนี้อันนี้ยังไม่ใช่นะครับ ก็คืออันนี้ที่มีติดโคนแต่บางกิ่งก็เห็นไหมครับ ยังไม่แตกเหมือนกัน ก็เห็นไหมครับ เริ่มมีตุ่มขาวๆออกมาแล้ว น่าจะเริ่มเป็นแตกยอดออกมานะครับ เนี่ยถ้าเราไม่ติดโคนมากแล้วก็ไม่มีรากเนี่ยครับ จะช้านิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะให้ดู ตัว กิ่งที่ เราตัด คือไม่ติดโคนเท่าไหร่นะครับ ในกิ่งนี้ ไหมครับ เห็นสังเกตเห็นที่ปลายไหมครับ ก็เขาก็จะเริ่ม เป็นนูนๆออกมานะครับเขาก็อันเนี้ยเขาก็จะเริ่มสร้างเป็นตายอดเป็นรากออกมาแทนนะครับ นะครับ แบบนี้ก็ไม่ตายนะครับ ก็ปลูกได้เหมือนกัน แต่จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ นะครับ ใบจะไม่ร่วงเลย กับอันนี้อีกหนึ่งกระถาง อ่าอีกหนึ่งอันที่ผม ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ตัดโดยวิธี เนี่ยครับตัดเหมือนไม่ได้ตัดส่วนโคนเลย ตัดครึ่งมาเลยไหมครับ เห็นไหมพอแช่ไว้ เนี่ยครับเขาก็เกิดรากมาได้เหมือนกัน ฉะนั้นกวักมรกตขยายพันธุ์ง่ายนะครับ คือตายยากมากนะครับ เราแค่เราแช่น้ำไว้แบบนี้ก็ สามารถสร้างเป็นต้นใหม่ได้ แต่ทีเนี้ย ถ้าตัดแบบเนี้ยเขาออกรากมาก็จริงนะครับ แต่กว่าเขาจะเป็น ต้นยอดออกมาเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับ อันนี้ก็คือแช่ไว้นานมาก รู้สึกว่า สองถึงสาม เดือนแล้วมั้ง แช่จนลืมนะครับ เห็นไหมครับ แต่มาหยิบดูอ่ะมีรากแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องรอส่วนที่เป็นยอดเป็นต้นมาใหม่อีกทีนะครับ ก็ลองไปทำกันดูได้นะครับอ่าพอกวักมรกตพอเอาไปปลูกใส่กระถางก็สวยเก๋ไปอีกแบบนะครับ ก็วิธีการขยายพันธุ์ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็ไปลองทำกันดูได้นะครับ ในในส่วนที่ ส่วนส่วนใบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวว่างผมจะทำคลิปตัดเป็นใบๆแบบนี้นะครับ ลงชำนะครับ สำหรับท่านที่มีต้นจำนวนน้อยๆนะครับ เราต้องการขยายพันธุ์จำนวนเยอะๆ เราก็ตัดส่วนใบแบบนี้เป็นข้อๆนะครับ ไปปลูกได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม